ตาเขาก็เห็น เนาะ เบิ่งจางพวก
เป็นได้เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ <laughs> เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับ ทักทายสบายดีตอนสายๆครับ วันนี้บรรยากาศดีครับอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรคือเก่า เข้าป่ามาหาเห็ดครับมาเจาะเบิ่งเห็ดมาซ่อมเบิ่งเห็ด เพราะว่าเมื่อวานมันมันอบเอา แดดมือเดียวครับที่เหลือฝนตกมาตลอดแต่ว่าตกลิ้น เลยพากันมาซ่อมเบิ่งเพื่อเห็ดออก ตามเบิ่งไปชมด้วยกันครับมาสิมานบ่บ่มานกันแล้วไปบ่มานก็หาอยู่หากินอย่างอื่น <laughs> เฮ็ดจังใด มาเจาะมาซ่อมเอาครับเพราะว่ามันแดดมือเดียวแดดบ่เต็มที่บางเทื่อมันก็บ่ออกถ้าฟุกก็เจอ ไป ไปเบิ่งไปชมด้วยกันครับผม เจอคาบงูครับพี่น้อง จะคาบงูอย่างปาด โอ้ยาวเหยียดแล้วครับ ยาวว่าสองว่าไปแล้วครับ ลอกคาบไปใหม่ๆ โอ้ยบ่กล้าสู้ละ ออก
เขาก็บ่เห็น
นี่นะ เห็นบ่
เฉย
นี่
โอ้มันกินแล้วเนาะ
เอาไป
เริ่มเริ่มเริ่มเลย หัวขาวเนาะ
อืม
โอ้
มันกินนะ
ออกแล้วจ้ะคือว่าเลย
ออกอยู่ แต่ก่อนค่อยมาเอาดงไอ้นี่แหละห้องนี่แหละ
เนาะ อืม
มือที่ค่อยมาผู้เดียวนะพอได้ประมาณจุ่มนี่ประมาณสิบกว่าดอก
ต่อใช่นี่นะบ่
เออมองนี่เลยแหละนี่บริเวณ
เอาเอาเอา
ดอกที่สองนี่
โอ้นี่
เออ
ว่ายบ่เห็นเนาะเฮ้ย เริ่มตัวน้อยเต้ โอ้เริ่มเริ่มแตกงาซะ
มัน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 จอกสิออกอยู่เนาะ
เอาสองเนาะ เอาสองเลยเขาได้แกง
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเข้า เห็ดผึ้งข้าวสามดอก เจอจุ่มหนึ่งครับ อืม เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมสิดอก อืม กำลังออกไหม ดอกน้อยๆดอกจุ่มๆนี่ เห็ดอย่างน้อวะนี่ อ่าหนึ่งดอก เห็ดอะไรก็เอาครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดข่า โอ้ยใช่ แม่นแล้ว เห็ดข่าครับพี่น้อง กินได้กันครับเห็ดนี่ก็ได้แต่ว่าคนเขาบ่มักมันเผ็ดไหม มันหืน <laughs> เอาหนึ่งดอกเติมกันครับ
รอบ่
อืม อืม ผึ้งขม อ่าเจออีกแล้วหนึ่งดอก เห็ดเห็ดข่า
อืม โอ้โหไง
หมอลังโพ
อืม
กำลังจูมปลุปลุดนั่นแหละ ถ้าแดดอีกมือหนึ่ง สองมือนี่โอ้ยขึ้นคักเลยล้นป่าเลยเห็ดนะป่าเห็ดทั้งนั้นแหละครับนี่ ป่าเห็ดระโงกป่าเห็ดสมปิ แต่กระแปลกมันคือบวกพร้อมกันเนาะ เห็ดระโงกออกก่อนแล้วก็มาเห็ดสมปิ หาไปเบิ่งจักเล็กจักน้อย มาเจาะมาซ้อมครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย เจอแล้วครับ เห็ดเพิ่งโคม อันเนี้ยอยู่นี่ <laughs> มันนี่กลุ่มหนึ่งเต็มๆแล้วมีแต่ดอกงามโอ้ย หัวหน้าแซ่บเอ้ยมาเบิ่งเห็ดเพิ่งขมนี่งามๆนี่
อ๋อ ออก
หมดซะเออ
ออกจุ่มเดียวเนาะ
โอ้ยจุ่มเดียวเลยวะเนี่ย หนึ่งสอง
ขนาดเลยบ่
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดดอก เห็ดผึ้งขม ขมล้วนๆอันนี้ฮะ ดอกกำลังงาม โอ้ย ดอกกำลังจูมปลุปลุดเลย อืม โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนึ่งดอก สองดอก ดอกที่สาม โอ้ตัวนี้เงาเลยนี่ สี่ห้าหกเจ็ด
จุ่ม
เออโอ้ยงามครับ พี่น้องเอ้ยตรงนี้ เห็ดผึ้งขม บางคนก็มักมักเลย
แค่คนเขา
เออ
มักกินเนาะ
เขามักกินนะเขากินคือก้อยงัวก้อยควายนี่ตัว
พยายามมันกึดคือว่าแล้วก็
เออเขามักมุ่งมันขมมาละ เขาก้อยว่าสันใส่ข้าวคั่วหอมคือกันกับก้อยเนื้อนี่แหละ
แต่ อืม
โอ้ยงามครับครับ สุดยอดครับ อ่าโอเคแล้วครับ งามงามครับงามงาม อืม เจออีกแล้วหนึ่งดอกเฮ็ดอย่างว่านี่ กอแดง กอแดงหนึ่งดอก งามอยู่ พอดีพอดีงามเนาะกำลังออกเนาะ
อืมก็สะใบตองนะเห็นใบตอง
อืม กำลังออก โอ้ย เจออีกสองดอก เป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับ เห็ดผึ้งนกยูง แต่ละหม่องก็เอิ้นบ่คือกันบางหม่องเขาก็เอิ้นเอิ้นแบบอีกแบบหนึ่งแต่บ้านผมเอิ้นเห็ดผึ้งนกยูง กำลังงามเลยครับ สองดอกกำลังออก กำลังจูมปลุปลุด อืมอีกหนึ่งดอก อันนี้น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมบางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งยูคา ส่วนมากมันจะอยู่ในป่ายูคาแต่ว่าอยู่ในป่าดงพงไพรเฮานี่ก็มีคือกันล่ะครับ ได้สามดอก
เห็ดพอ ก็เหยียบน้ำ
เป็นได้ได้หลายบ่
เออพอได้แกงเลย
นี่
เป็นอย่าง
มันก็บ่ต้องเอาเลย
เอาแต่เห็ดเพิงล่ะ
อืม โอ้เอา
กินแซ่บกินนัว
ลืมไปเออ นี่มาซ้อมก็ได้สำนี้แหละมันยังบ่ออกครับ
อืม อืม ฟังดินดีกว่า
ที่ออกก็ยังจุ่มๆปลุบปลุบอยู่
<laughs> เขามักอยู่ผู้ให้สิว่าเลยฮะ เป็นบ่
เอาได้แกงหนึ่งครับ
<laughs>
แกงหนึ่งก็พอกินแล้วล่ะ
เออ
ทั้งเห็ดเพิ่งขม
เฮ็ดลูกมิด
ทั้งเห็ดเพิ่งเข้า กับเห็ดดินดอกหนึ่งเนาะ
อืม
ที่เหลือเป็นเห็ดเพิ่งหมดเห็ดเพิ่งครับกำลังออก
เพิ่งคม
น่าจะออกชุดแรกคือเห็ดเพิ่งเลยเนาะ
เพิ่ง
ถ่ายจะมือสองมือ
อืมมื้ออื่นเนี่ยเริ่มใหญ่แล้วนะ
เออ เออ
เริ่มบานน้ำหมอกลงแห้งได้เมื่อคืนนี่
กำลังงามมีแต่ดอกน้อยๆไหมจูมปลุบปลุดเนี่ย
เอ้ยใบตองเขาเหยียบตัวมุนไป
เอาไปแกงกินเที่ยงพอดี
เที่ยง
กลับครับไปต่อกับบ่ได้แล้วเพราะว่ามันยังบ่ออกครับ
อืม เออ
เออมันกำลังปลุบปลุดกำลังโผล่ ถ้าแดดอีกมือสองมือเนาะเอาคลิปนี้สำนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คือเก่าละเอาเข้าป่ามาหาเห็ดมดปีมดซัด
อืม อืม
หาอยู่หากินมื้อนี้ละครับไปโอเคครับผม
ไป
ครับบันไป พุ่นละ มือใหม่จะว่ากันใหม่ มื้อนี้ซ้ำนี้ โอเคแล้วมื้อนี้ก็ได้พอได้แกง
แกงแล้ว
ครับ